อ๋อช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแต่อยากกินซุป ช่วงนี้รู้สึกเย็นๆหนาวๆไงก็ไม่รู้โอ้น่ากลัวมาก มากินซุปกันดีกว่าวันนี้เลยมาแชร์สูตรของซุปหมูสับใส่สาหร่ายจ้า เขาบอกเลยสูตรนี้อร่อยจุดๆอันดับแรกวัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็มีไข่ไก่1ฟองขิงซอย2กรัม กระเทียม2กลีบ หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ต้นหอมผักชีจ้ะจะเยอะหรือจะน้อยแล้วแต่ใจเลย มะเขือเทศ1ลูก ผ่าเป็นแว่นๆแบบนี้ หมูสับของเรา200กรัม นี่คือสาหร่ายม่วงนี่หาในห้างก็มีนะ ฉีกเลยจ้ะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเลย หลังจากนั้นเทน้ำลงไปแช่เอาไว้เลยแช่ทิ้งไว้เลยนะไม่ต้องไปสนใจมัน ล้อเล่นล้อเล่นตอนนี้มาหมักหมูกันจ้ะใส่เกลือ1หยิบมือ พริกไทยป่นน้ำตาลทราย1ช้อนชา ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย นี่คลุกไปคลุกมาคลุกเคล้าให้เลย แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปเลยจ้ะ1ช้อนชา แล้วก็คลุกเคล้ากันอีกรอบนึง เสร็จแล้วพักไว้ก่อน ตอกไข่ไก่1ฟอง ใช้ตะเกียบตีให้เข้ากันก็พอค่ะไม่จำเป็นต้องตีขึ้นฟูนะคะนี่ตีให้มันเข้ากันอย่างนี้ก็โอเคแล้ว โอเคตอนนี้เรามาเตรียมข้าวโพด แป้งข้าวโพดกันจ้ะแป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะตามด้วยน้ำ3ช้อนโต๊ะ อันนี้คือจะเอาไว้ราดบนน้ำแกง นี่คนให้เข้ากันเลย หลังจากนั้นจัดจานเลยนำสาหร่ายของเราใส่ในจานใหญ่ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีลงไปเลยจ้ะ โรยลงไปเลยแล้วก็พักไว้แป๊บหนึ่ง ตอนนี้เรามาเตรียมน้ำซุปกันเลยตั้งกระทะให้ร้อนเทน้ำมันลงไปพอน้ำมันเริ่มเดือดเราก็ใส่กระเทียมกับขิงลงไปผัดให้หอมเลยจ้า พอผัดจนหอมแล้วเราก็เติมน้ำลงไป500 ml ใส่ลงไปเลยแบบนี้ พอน้ำเดือดเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยจ้า ตามมาด้วยหมูสับของเรา คนให้เข้ากันก่อนนิดนึง แล้วก็ปรุงรสเลย ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 หยิบมือ พริกไทยผง แล้วแต่ใจเลยนะคะ ชอบพริกไทยใส่เยอะก็ได้ ตามมาด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ต้มจนหมูสุกเลยนะจ๊ะ พอน้ำเดือดหมูสุกแล้วเราค่อยใส่น้ำข้าวโพดที่เราเตรียมเมื่อกี้ลงไปได้เลย เทละนิดเทละหน่อยก่อนนะ อย่าเทพรวดเดียวล่ะ เดี๋ยวมันจะข้นเกิน นี่หลังจากนั้นเราก็คนมันเข้าไปเลย คนจนได้ความข้นที่เราต้องการ โอเค ข้นที่เราต้องการแล้วประมาณนี้ เราก็เทไข่ไก่ของเราลงไปเลย นี่ราดลงไป โอเค ราดลงไปเสร็จแล้วปล่อยทิ้งไว้ประมาณกี่วินาที 10 หรือ 20 วินาที หลังจากนั้นก็ค่อยๆคนมันจ้ะ หลังจากคนมันแล้วอย่าคนบ่อยล่ะ คนนิดๆก็พอเดี๋ยวมันจะคาว และรสชาติก็แล้วแต่ใจเลย ถ้ารสชาติโอเคแล้วเราก็จัดจานได้เลยจ้า ราดลงไปบนตัวสาหร่าย อย่างนี้เลย แล้วก็คนให้เข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ซุปสาหร่ายหมูสับของเรา เค็มหน่อยๆ เปรี้ยวนิดๆ นี่ กินในฤดูเย็นอากาศเย็นๆเนี่ย ขอบอกเลยว่า ฟินสุดๆ ลองทำตามดูนะคะ รับรองจะติดใจ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ บายจ้ะ